สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะพานักเรียนนะครับทำอาหารนะครับ ซ้อมนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าค่ายลูกเสือในเดือนนี้นะครับเดี๋ยววันนี้มาซ้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับว่าแต่ละกลุ่มจะทำเมนูอะไรนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
มึงเอาล้างไว้อย่างเอาไว้ทำไมติดไฟไง
ตอนนี้ก็
พัด
กำลังจุดไฟนะครับ
แต่ผ้าเด้เอาไปล่างนั่นน่ะตุ่มไม่ได้หรอกเอาใส่เลย
หัวร้อนแล้วไม่อยากกลับมากูไม่เนี่ย เดี๋ยวแต่ น้องตัวนี้เอา น้องกี่บาทแล้วอีก
ครับตอนนี้ก็กำลัง ล้างนะครับ
เอาเอาตัวนี้มาบ้านก็เรียกเอาก็ไปไม่เบิด
เอาขาย30 บาทเอาคือว่าไอ้กัน
20เอามาบอกหน่อย
เออ
หามาให้ไอ้นะ ไม่หน่อยเด้อ มายังไม่ออก
นี่กำลังจุดไฟนะครับ กัดคนดัง รู้จักกัดคนดังไหมฮะ
อ้าวพวกสมอง ยำวัตถุดิบและสุดที่เป็นกองเอายอกกันเต้
ยายตาลไปโลดแล้วข่อยไปน้ำดีกว่า
นี่ฮะเขาเรียกว่าพี่แหล่คนดังเขาเป็นอย่างเงี้ยฮะ รายล้อมมาด้วยสาวๆ
เว้ย
นี่ครับคู่เหรอครับเบียด
นั่นครับพี่ผันมือวัดเถียงกับกูผันว่าหูจักหูจัก กูขาดเด็กว่ามันว่าหูจักแต่หลิวอยากขับพี่ไหมฮะ
เอาก็คอยถามแม่คอยว่าแม่คนน่ะ
นี่ก็กำลังเถียงกันอยู่นะครับเถียงกันเสร็จแล้วถึงจะทำนะครับ
สวัสดีค่ะ
ข้าววัยรุ่นเอฟ
สุขสันต์วันนี้
สุขสันต์วันตุ๊ก
ไม่ถอดผู้ชายแฝงมันตุ๊กจีเฮ้ย
ยุคนดังยุคนดังกับปั๊มคนดังนะวันนี้
โอ้
เชฟน้ำครับขอสัมภาษณ์นะครับวันนี้เชฟน้ำทำอะไรครับเมนูอะไรครับ
ยำครับ
ยำอะไรครับ
ยำอะไรก็ได้ครับ
ยำอะไรก็ได้ครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว ไม่ยอมหัวเตะซื้อ
วันนี้เมนูของแพงนะครับหมูนะฮะ
รถละล้านเลยนะ
โลละล้านนะฮะ
ว่าหมูธรรมดาไม่ได้หมูเอไฟ
หมูไอ้ฮะ
คือสเต็กหรือหมูสเต็ก
ดาบเอ็นมาร์ก็มานะครับ ชิซุย
เออ เอา
เป็นผู้ชายแมนแมนล้างผักก็เป็น
เป็นผู้ชายทรงโจร เหมือนกันครับ
ร้องเพลงเหรอเนี่ย
ผมมาอยู่
เอาต้องใบหรือเอาการมาน้ำอ่ะ
คือบอกกันคือเห็นแบบความมุ่งไม่ได้ความมุ่งมา
ขุนไปดังไว้
เขาเอาใบทิ้งแล้วก็ใส่ราก
กูเอาหลักใส่ไป แม่สิ
ครับ
มันยำมากเจ้ บ่ห่างไปตำ เอาตัวแจ้งหนัก
มาปั่น
ถึงแล้วสาวไปดังเพชร
หมูรุ่นนี้ไม่ต้องใส่ซอสนะฮะ
ใส่เท
เร่งมือนะครับเหลือเวลาอีก3 ชั่วโมงครับ
โอ้3 ชั่วโมงเลยมือ
แมง
วัวยังจำพลาดเลยครับผมเราจะทำยำครับผม
ว่า
เป็นถึงเชฟ
หมูอันนี้จะบาทครับ
เขาใส่ให้ล้างจาน
ว่าจะบาทครับประมาณจะบาทครับ
5 บาท
โอ้เอาดีเนี่ยครับ
20 บาท
20 บาทโอเค20 บาท
มือดีวะ
เดี๋ยวพอมี
เดี๋ยวจับมือ
วันนี้นะครับเจอกับเชฟกระทะดำ
โอ้จากล้างครับผมแล้วต้องลง ผัดสะบัดแบบนี้ครับผม
ครับผม
แล้วสะบัดแบบนี้
แม่กันต้องมีคืออะไร
แล้ว อย่าหมุนกระทะด้วยครับผมเพื่อความแบบ
โอเค
ให้มันอร่อยครับผม
ผมเดี๋ยวจะรอชมครับเชฟน้ำ
เดี๋ยวผมทำให้ดูผมล้างกระทะ
โอ้บอกน้ำบอกเว้ย
นี่ครับของหวานนะครับกินคราวไม่กินหวานสันดานไพร่ สำนวนไทยเพิ่นว่านะครับ
แกจังไหน
บัวลอยคือสิมีนะอันพริกหอย
อาจารย์ไม่แกจังไหน
ยี่ข้าวส่วนมึง
น้ำมันหอย
โอ้ยกับข้าวไปกับเขากับบัวลอยโอ้ยตายตายตาย
กลุ่มนี้นะฮะทำเมนูบัวลอยนะครับ ขอซาวมา
เอ้ยมีมีดว่ายืมมีดเนี่ย
พวก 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 พวกมีมีดบ่ ไอ้ปูครับ
หัวหน้าเชฟนะเชฟฟู
มีมีดบ่ครับ
เชฟฟูกับเคียงของเขา
มีดบ่
บ่มี
มึงเอาเกี่ยวอะไรเลย
กูเอามีดน้ำหอมมาเลย
โอ้หานะ นี่เดี๋ยวกูให้หมูเอง
เอากูคือว่าไปเอาหมอ
พอ
ไม่ขับมันจะแหลกหรอ
มีมันโมเขา
ตอนนี้นะฮะ
มันต้องไปเอามีดบางตอมา
เชฟบังนะฮะเชฟบังเชฟกำลัง
เสบางแย
ฟักหมู
เอามานี่เอามานี่
จะได้ บางแชงตาเปิ้ล
อีอันอันปลาดอก
ระวังมือระวังมือระวังมือระวังขาด้วย
เสียไปแล้วนะ อู้สบายแล้วอันนี้ติดเดี๋ยว
ขี้หมู
อย่ามาต้องพี่เกิน
มึงดิกูได้ตั้งออกไปสิ
อย่าเข้ามาอีก
ไม่ไหนจ้ะ
ตั้งกระทะแล้วนะครับ
อ้ายจับตา
นี่ค่อยๆเห็นลวก
ขอแท้ว่าโดนขอแท้
น้ำ
นั่นน่ะ
ไปทางในล่าง
ที่บอก
อ๋อ
ให้ไง
เชฟมาดูแล้วต้องทำให้สะอาดนะ
ที่บอกไง
เอ๊ะ
เฮ้ย
โควิดหลายดิ
ถือไปหันไปที่บอก
นี่ไงมีถุงไง
ถือไปห้องพักครัวบ่ได้อันน้ำปั๊บอันน้ำต้มมันอยู่หั่นน่ะเอา
โอ้
นั่นน่ะไปขวามันไปเลี้ยว
ขอได้ว่าค่ะคุณขา
พ่อแม่
กันร่วมเปลี่ยนกัน
หมูยอต้อง
เร็วเร็ว
ตอนนี้กำลัง สับหมู
หมูยอต้องล่างวะครับ
ผมหิวเขาอะ
นี่ก็กำลัง ลวกเส้นนะครับ
เฮ้หมูจ้า
โอ้ย ปั๊บเนี่ย อัน ตุ้ม
สับให้ขาดสับชับชับชับสับให้ขาดสับชับชับชับ
มึงทำเป็นถูกไปแล้วเปิ้นวะ ลวกเสียนไปนี่ แม่บอกกินลวกโดนมานั่นโอ้บอกเค
เอามันทอดเส้นเนาะบอกว่า
มึงมันได้เสียนเลี้ยงอยู่ ฮะเนี่ยเสียนกำลังแข็งอยู่
ต้องเลี้ยงผม
เอาลง อีก
มันเน้นเหรอวะ
เห็นไปหมดเลย
โดนแห่มาสาวอีกโอ้เสียใจ
เอาอันที่ใส่ปลาหมึกบ่ดิ
ปลาหมึกแห้งปลาหมึกลาก่อนเด้อ
เดี๋ยวนี้กูให้มึงน้ำกินกันได้
ลาหาแนวกินเลย
มาลำเนาะมึงน้ำไปถูกไว้มาบ่ได้หยัง พูดอ่ะ
เอายังปิดไว้ดิ
นี่นะฮะบัวลอยนะคะบัวลอยนะครับ
คือว่าใส่แป้งหลายๆเนี่ยู
สีชมพ
แบนแบนค่ะ
ใจค่ะอาย
อุ้ยหมู
เอา
สีส้ม
ส้มสีเขียว
สีส้มนะฮะสีส้ม
เดี๋ยวข้าว
สายเขียว
เอาแป้ง
แป้งหลายๆเลยแม่เทที่เดียวโจกรูด
โอ้ยอาจจะต้องกลับไปใส่น้ำอีกบ่ถ้าใส่ที่เดียวจุ
เออพอ โอ้ยปัก
ใส่นี่เนี่ยเร็ว
มาไอ้กันไปเอาหวยเลย
ใส่ยังใส่ยัง
นะฮะตอนนี้กำลังลวกเส้นเสร็จแล้วนะครับ
เร็วๆตอนนี้ด่วนๆมันกี่
ลวกเส้นเสร็จแล้ว แล้วก็เส้นขึ้น
นี่
<laughs>
ใส่น้ำเปล่านิดนึง
น้ำเปล่าหยอดนะ
ผมอยากเป่าอย่าให้กูเรียน
ไปแล้ว
กูเรียนเองน้ำอยู่ถ้วยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ยยายข้าว
น้ำเปล่านิดเดียว
นี่ผัดกะเพรานะครับ จะดูว่ามันออกมาเป็นอะไร ตอนนี้เชฟแหล่กำลังผัดกะเพรานะฮะทุกคน
ยังไง
เดี๋ยวว่าไอหมูมาถูกก่อนเนี่ย โอ้ เฮ็ดกะเฮ็ดว่าเป็น
ใบกะเพราดิ
มันจะออกมาเป็นอะไรครับ ตั้งใจทำกะเพรานะครับ รอดูนะมันจะออกมาเป็นผัดกะเพราหรือเปล่า
เป็นนะครับผมฝึกมาจากอาจารย์ผม
ระดับภัตตาคาร5 ดาวนะครับ
ทานถ้าดูอีกแล้ว ว่า
อันนี้ครับ
หมูมาทาน หมูไม่ต้องหมักเคี่ยวเอง
ตั้งใจจะทำซุกี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นเมนูอะไร
กรรมการต้องได้ที่หนึ่งเดียวเอาเลย
เอาใส่นี่เนี่ย
กรรมการกลางมันเลยครับ
อยู่กรรมการกลางมั้งเนี่ยครับ
รายการ MasterChef อีเม้งนะฮะ
หมูเหีย เอาอย่างเลยเอาอย่างทานเลย
ว่าหมูนี่เขาจะให้คุณเสร็จ
เอาอย่างทานเลย
บัวบอก
ย่างไอ้บักปั๊มกินมันเนี่ย
เดี๋ยว
นี่นะฮะก็
แม่งมันห้อนดีเด้อ แค่เด็ดคนบ่มีหลาย น้ำตาลนี่มึงเรียกออกมาบ่
น้ำตาลมีเบอร์ล่ะ
เชฟแหละ
เอ้ยมึงใส่แล้ว
วันนี้ใส่หรือใส่น้ำปลา
เดี๋ยวใส่หลายเด้อ
เฮ้ยก่อนทำดีพอปะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้น่ากินมากเลยครับทุกคน
ตัวก่อนทำนี่
น้ำตาลใส่นี่
ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นทำของหวานนะฮะ
นี่แหม
ของหวานหรือของเค็มครับ มันคือของหวานหรือของเค็ม
ของหวาน
ดูจากขี้มือแล้ว
ค่ะหนูล่าง
<laughs> โอเคนะฮะจะรอชิมนะครับ
โอ้ไผ่บัวให้ป้าแป้งทานให้เอาแป้งใส่
มาอย่าค่ะมันปั่นหน่อยโพด โอ้คอย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการฝึกทำอาหารนะครับ
ไอ้แมงเดือดเลยกะเพราอ่ะ ลงมาเห็นอย่าง
ก็ทุกคนกำลังช่วยกันดีมากเลยนะครับ สามัคคีกันดีมาก นะครับ
เดี๋ยวเราบอกไปลากความไป โอ้ข้าวเลย เฮ้ยสุดยอดสุดยอดการคุณมาสวยแล้วอ่ะ
ให้พี่บวงจะให้ปะ
น้ำเก็บเสียงทีวะน้ำไปล้างวะไม่เก็บ
ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้นี่เท่าที่ดูไม่เห็นเครื่องปรุงเลยนะครับ
เอากันได้แล้ว
ฮะ
เอาถ้วยมาเดี๋ยว
ไม่มีมันจะอร่อยได้ไง เครื่องปรุงไม่มี
แพ้
มะนาวมีไหมมะนาวอ่ะ พริกน้ำปลามีไหมน้ำปลา
อ่ะ ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยแม่อนุญาตอันนี้น้ำปลานี่ไม่เอานะ
กูแต่กูไง
ยืมได้ยืมได้ ยืมเขา
น้ำปลาเฮ้ย ถูกแล้วไอ้ปัวผักกระเพาะสินี่ ผักกระเพาะสิเนี่ยมันผัดดันอาหารมาแล้ว
น่ากินมากเลยนะครับทุกคน
ถูกแล้วว่าสิไป
ว้าวสุดยอดเลยนะครับ
โอ้มันก็แล้วเหรอมันจะเห็นอย่าง ต้มหมู
เช็ดน้ำลายก่อนอันดับแรกโอ้ย
จากเอา จากอาหารเกียร์บักอาเกียร์เกียร์
เขาเห็นโดนๆกันเลยเพราะว่าที่เขา
จิ้มบ่ครับ
ซิมบ่
ค่ะแม่ค่ะชิมบ่ค่ะ
เอาคือว่าซิมก้อนเดียว
เออว่าไม่ยังดอกอร่อยเยอะเลย
ดึงออกมาแล้ว น้ำก็หัวเปลี่ยนมา
โอ้ได้แล้ว
เปลี่ยนอ่ะสามน้ำ
เอาไฟขาว
การไฟวัดจิตกัน โอ้ดูตั้งด้าน
สวัสดีครับวันนี้เมนูคือเมนูอะไรครับ
ไม่น่าป้าขนม
ผัดกะเพราปลาหมึกครับ
ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ โอ้นะฮะ
ไม่มีข้าวเลย
พร้อมที่รับเสิร์ฟพร้อมที่จะเสิร์ฟหรือยังครับ โอเค
เราไปถวยเอาหมอไปเลย
โบบี้
ด้วยอาหารชั้นเลิศ ปลาหมึกจาก ทะเลจีนใต้ พร้อมกับหมูชั้นดี นะครับ จัดเรียงจานได้สวยงาม นะครับด้วยสไตล์ฝรั่งเศส โอ้
ลุกขึ้นลุกวะ
รสชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราให้กรรมการ ชิมกันก่อนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาชิม เมนูแรกนะครับ ผัดกะเพรา นะครับ เรียกรถโรงพยาบาลรอด้วยนะครับ เว้ยแมงวัน
อร่อยไหมครับ
อร่อย เหมือนปลาหมึกมันกำลังว่ายน้ำในปากเราอะครับ รสชาติมัน ถึงครับเครื่องเทศคิดถึง อะไรก็ไม่รู้
ครับอาจารย์นั้นนะครับ
มันรู้สึกว่ามัน
อันนี้เขาใส่ตอนไหนครับ
กลมกล่อมมากเลย
สุดยอดมากครับ
อันนี้ความกันเลย
หลังจากทำนี้เสร็จนะครับสามารถที่จะไปเปิดร้านอาหารได้เลยนะครับ
แต่ครูไม่กินแน่นอน
สุดยอดครับ ขออีกสักคำได้ไหมครับ
ไม่มีข้าว เลยนะ
ปลาหมึก ตัวเล็กๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ปิดคุณต้องปิดไหมครับ
พี่พ่อ
น้ำลายไหลอ่ะ
กูมากูกินเนี่ย
อ๋อสิมึง
เอ๊ะแหลบดิเลย
นะ
ทำมึงยังนี่
แดะ
มึงอะไรด้วย
เออเฮ็ดตอนนี้ เออแม่นแบ่งเครื่องออกมันตอนใหญ่เลย
บัวลอยนะฮะ
อุ้ย
มันสิบ่สุก
สีติดเหมือนกันปั๊ม
บักพี่กะพริกมีไหม
อันนี้กลุ่มนี้ช่วยเหลือกันนะครับ2 in 1
อันไหนพริก
นะครับฝั่งนี้เสร็จก็มาช่วย
โอ้หำ
สุกี้ต่อนะฮะ
ตัด
กูได้ผลกูรถแล้วได้ไปเยอะไอ้กันเขาใส่มึงว่ะ
กูเยอะโอ้ยพริกสีแผลกูวัวอยู่กูเสียบ
น้ำมีลวกกับเส้นมาแล้วไม่เสียเลย
ว่ามันนั่นบักพริกแกบันมือกู ไอ้กัดดังเข้ามาเจ๊ดังเข้ามาเนี่ย
กินอะไรกันล่ะ
โอ้โห สุดยอดมาแล้วทุกคน
เดี๋ยวไปซอย
กูมึงยังมาเดี๋ยวไปซอยบ่ซอยไอ้เกียร์เจ๊ดังเข้ามา
กูบอกไปหมดเลยมาเทดิ
แสบบ่แสบเขาอยู่คนปรุงเด้ย่ำมัน
เฮ้ย เดี๋ยวทำจะเพิ่งทำ เจ๊น้ำบอกก็ทำ
ยำปลากระป๋อง
เออเจ๊มาเค็มกับพอแล้ววะทำกู
อะไรวะ
เดี๋ยวมึงเจอเตี้ยนบีบอง
นี่ทีมงานนี่ใกล้ๆแล้วหมูไปอีกแล้วบุเสียไม่ต้องเด็ด
เดี๋ยวกูแดกเอง
ถอดไข่เค็ม
เร็วแน่นบักกันน้าแม่เมลอนน่ะเมลอนรู้จักหันหน่อยเมลอน กูขอตอนน้องกูเองเดี๋ยว
กำลังทอดไข่นะครับ เชฟแหล่กับการทอดไข่
นี่อุปสรรคเลยครับ
นี่เอาแป้งเนี่ยเอาแป้งไปให้เขาเลยนะผสมรส
พริกพริกพริก
นี่ครับซุกี้นะครับกลุ่มนี้ซุกี้นะฮะ ซุกี้นะครับตอนนี้ใส่ผักแล้ว
ยังแป้งกับว่าดีตัว น้ำไม่ใช่จังหวะน้ำตาไหล
เอาที่มึงเอาพอดีไปมึงพอดีดอก
พอแล้วพอแล้ว
บ่พอดีดอกขันจืดปะนี่
อันนั้นใส่ไปปะ
ที่จืดปะเนี่ย
ใส่เยอะนี่
เดี๋ยวเสียพี่เมง
สีก็จะจืดเลย
ผมว่าอยู่
มันขาดน้ำหนู
ใส่น้ำปลาเลย
ใส่มะนาวไงให้มันเค็ม
เมียว่าบีบหมดในล็อกเลย
เออเนี่ยเอาให้ผู้เติ้ลเอาแต่แน่ให้ผู้เติ้ลนั่นน่ะ
นี่มันออกใส่น้ำปลาหมดเลย
ใช่ไหม
กินเว้ย
ก็จืดนะเจ้ ขี่ตัวมันขึ้นเป็นละ
ไปซิหมูแม่ไปซิหมูแม่
โอเคหมูยอนะมั้ง
ผมไม่รู้ที่มันหลอกกินนะเจ้าเนี่ย
แบบ มาแบบโอ้ยแบบบักน้ำแมงป่ามันสิบอกเลย ปากกี่ได้ครับ
ของเจ้าเด้อของเจ้าเด้อ
เอาเร็วเร็วเร็วอีไทยให้แม่ยายเบิ้ง
โอ้ยไผ่ค่ะ บ่มีหรอ
แม่ยายก็สิเบิ้งว่าเป็นอยู่ น้องซันทำกับข้าวไปอยู่นะครับพี่นอน
เอ้ยไปบอกใส่อีสานขุนว่าบอกอย่างใส่หนูพี่ว้าวเหรอแม่
ฮะ
เอาพวกเราซื้อหอยได้หรอ
เอาอย่าง กูกับง่วงคือกัน
ของกูกูสิกินแบบ
ไอ้ซาน
ไข่ลาวะแหม นี่แป้งเหรอ แป้งขนาด ก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนบัวลอยไข่หวาน บอกปั๊มมาทีไรเทียวเลยปั๊ม
สวัสดีครับวันนี้ ก็เมนูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมนูคืออะไรครับเชฟ
ยำหมูยอครับผม
ยำหมูยอนะครับ โอเคครับพร้อมเสิร์ฟกรรมการแล้วนะครับ เชิญครับ
เฮ้ยสองกูเต้นเนี่ยวะ
เอา มา
ใจเย็นนะเว้ย
ผมเนี่ยน้ำ
ครับแจ๊ทำไมกินอาหารเฉย
ปลอดภัยไหมครับ
ที่มือเต็ม
ครับวันนี้เราก็มาชมเมนูที่สองนะครับยำหมูยอนะครับ เรามาชิมรสชาติกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงซ่อมนี้ก็ หลายคนแล้วครับ ทั้งดูดด้วย
เมื่อกี้ผมว่าเรา
โอ้โห เรามาชิมนะฮะ
กินข้าวเดียว
สูงเข้ามาหน่อยฮะ ไอ้เกิน
เฮ้ย
หลังจากการชิมแล้ว รสชาติ มันแบบว่า ติดจืดไปนิดนึงนะฮะ ติดจืดไปนิดนึง
ไม่
ครับ
ไงครับไม่มี
แต่ว่ามันมีรสเค็มที่มันเหมือนไม่ใช่น้ำปลาครับ
ขี้มือ
แต่ว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับ กลับไปทำให้ผู้ปกครองชิมนะครับที่บ้านนะครับเรามาชิมหมูยอครับว่าหมูยอสุกไหมนะครับ
ของผมทำแต่มาม่าให้กิน ทำเป็นอย่างเดียวครับ
หมูยอครับ
เหมือนอินเดีย
ว่ามันสโลว์ให้อยู่ครับกูจะสโลว์หรอ
ลบผัดผม
มันเป็น
โคไทย
หมูยอแบบว่า
แข็งโป๊ก
พวกมันเหลี่ยมโพด
บะหมี่บะหมี่บะหมี่
บะแม็ก
บะแม็ก
บะหมี่โอ้
เต็ม10นี่ประมาณสัก 7.5 นะครับ
เฮ้ยจืด
นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอชิมกลุ่มอื่นนะครับ
เราถามมึงขาดาบ
โอเคพอแบตเบิด นี่นะครับบัวลอยนะครับตอนนี้ก็เราปั้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปต้มนะครับ
น้ำเดือดแล้วช่วยคนมาหูจักเมืองเลยอ่ะ
โคตรเอออย่างเนี่ยโอ้ย
อะไร
เฮ้ยมันบ่ได้
อะไรอยู่ที่มันมาหันออกหมดเลย
โอ้
โอ้แมน
เอ้ยลูกไปอันนี้กู
แล้วก็ เอายังมันนี่เห็นหรอ
เอาใส่เลย
ได้อยู่ลูกได้อยู่ติดอยู่ติดอยู่ลูกติดอยู่
ไอแตกเลย
มันติดอยู่นะติดอยู่นะ
จะใส่กะทิ
ใส่อยู่ มันต้ม ต้มแล้วก็เอาออก
ให้กำลังใจนะกำลังใจ
ต้มแล้วก็เอาออกเปลี่ยนน้ำเราใส่กะทิ
อย่าใส่
น้ำใบเตยค่ะน้ำใบเตย
สีธรรมชาตินะคะ
ได้ลองประสบการณ์จริงนะครับสอนไปในห้องเรียนก็ไม่สู้เท่าประสบการณ์จริงนะฮะ หน้าไปเยอะนะครับก็ตอนนี้ใส่เส้นแล้วนะครับสุกี้นะฮะ น่าอร่อยมากเลยนะครับ
เฮ้ยเขาตั้งให้สุด
จะใส่ดัก
นั่นเป็นผู้สัมภาษณ์น้อยมึงอ่ะ
ครับสุกี้สุกี้สูตรเชฟน็อตเชฟเจอร์ เชฟปั้ม
เชฟ
เชฟยุ เชฟเนท
เชฟป้อม
นะฮะ
เฮ้ยเชฟ
สีสันนะครับน่ากินนะครับ มาครับเชฟถือ
มาครับผมไทยเลย
บอยบอกความเป็นแน่ มัวเป็นมังอีตัน
ผมขอไทยครับ
มึงก็ได้อย่างน้ำมูอยู่
ใช่หัวมัน อ๋อถือตะเลียวพ่อม ถือนี่พ่อม ถ่ายกัน เอามาสัมผัสเชฟกัน
มาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เชฟป้อมครับวันนี้คือเมนูอะไรครับ สุกี้นะครับ
แล้วมึงจะถือทำไมครับ
เอาครับ พร้อมเสิร์ฟครับ
ดูนะครับ
มาชิมนะครับ
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นเชฟ เย้น้ำจิ้มราดแล้วนะครับมันจะราดทำไมครับคุณเตอร์
คุณราดจานอ่ะคุณไม่ได้ราดสุกี้
ราดอีกครับอะไรวะเนี่ย ซ่อนไหม
คุณหันกล้องไปไหนอะครับ
มันก็ดับครับ
คุณติ๊กติ๊กสัมผัสหน้าจอดิครับ มาทุกคนเรามาชิม สุกี้ ฝีมือของกลุ่มนี้นะครับว่าจะรสชาติเป็นไง
อร่อย หอนปากปากคุกบวมแท้ ปากคงแน่นอนอร่อย สุดยอดไปเลย very good
ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้มากเลยมดแดงกัด
นี่ฮะสปอนเซอร์นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
ยังไงครับ
ผมรู้สึกเหมือนกินแบบ ท่ามกลางทะเลทรายไงไม่รู้ครับ
โอ้โหท่ามกลางทะเลมันช่างร้อนแรงซะเหลือเกิน
มันร้อนมากเลยครับ
หัวแต่สุกไง หัวแต่สุก
อืม
เชฟป้อมครับคุณไปไหนครับใส่หมวกดีครับ
ไม่ใช่ขี้แตกนะครับ
ใส่นั่นเลยครับ
อร่อยนะครับ
เต็ม10 10เต็ม10หรือเปล่าครับ
คะแนนมันอยู่ในใจผมแล้วครับ อีกคำหนึ่งนะครับ
เราจะมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมๆส่งให้ผมนะครับ
คำเล็กๆครับคำเล็ก
คำเล็กๆผ่านพอยังครับ
ตรงนั้นมันคำเล็กๆครูพูดไง
ครับ
น่าดีนิดนึงนะ
สปอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์เข้าด้วยนะครับสปอนเซอร์เข้าด้วยนะครับ
ครับ
น้ำตาปลาตาแมว
เข้าด้วยนะครับ
เข้าด้วยนะครับครัวเภสัช
ครับ
คุณไม่จบให้ผมเลย
มาส่งมาให้เด็กครับ
ไม่ครับไม่ยังเดี๋ยวที่เหลือมันมีหลายอยู่ มีหลายอยู่แบ่งปันอยู่
เจ็บคะแนนไหมครับ
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้เสียมาครับๆกี่คะแนนครับ
ไม่ได้เหมือนเลยอ่ะหลาย
อยู่ในใจผมนะครับ
โอ้โหอยู่ในใจอีกแล้ว
ได้ครับ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
มะม่วงเยอะๆจ้า
ใส่ถุงมือนะครับใส่ถุงมือด้วยนะครับสะอาดสะอ้านดีมากครับ
กันโรคไตให้ครูครับ
นี่
ยิ้มกระชากใจ
ดี
ชากใจด้วย
ยิ้มกระชากใจ
กันเอาผักชีด้วยแล้วกัน บาด โอ้
นี่กำ
ย
แพ็คดู
ล
ไปน้องไปวะ
กล่องก่อนนะคะ
ังเคี่ยวกะทิแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอา
กินเขาเลย
จะทำเมนูข้าว บัวลอยนะบัวลอยนะครับ
เอาใส่มาเลยครับผมมันมีหรอกนี่
นี่ฮะ ดูนะครับเมนูของหวาน นะครับของกลุ่มนี้นะครับมีเส้นอะไรบนมะม่วงด้วย
ผักสี
อ๋อผักชี ใส่ผักชีด้วยครับ
ไม่ใส่นะครับ
โอ้ตกแต่งจานได้สวยงาม
ไม่ได้ตกแต่งเฉยๆนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะครับทุกคน
โอเคครับ3 2 1 9 1เริ่ม
มาชิมข้าวเหนียวมะม่วงกันนะครับ
ตั้งหน่อยเดี๋ยวครับ
ก็ต้องเหลือไว้ให้เด็กกินด้วยนะครับ
มันไม่ไฟเลยนะ
เอากลัวเด็กไม่ได้กินครับ
โอ้โหดูจากข้าวแล้วน่าจะมันยวมยำนะครับ
ผมก็ว่างั้นแหละครับทุกคน
มันทำไมคุณไม่ใช้ช้อน
ผมไม่กล้าใช้ช้อนครับผมบอกตรง
เห็นไหมครับมันเหี้ยเลย
มันล่นเลย
มันล่น ไม่ใช่เหี้ย
พูดภาษากลางหน่อยครับ
ภาษากลาง งามโอ้โหนวล
มันเป็นนวลๆไหมครับ
โอ้โหสุดเอ้าไหนบอกพูดภาษากลางครับ
โอ้ยโทษที
ผมเหรอครับ
ข้าวมัน หอมกลิ่นมะลิครับหอมมะลิ มะม่วง
ไม่ใส่มะลิ
มะม่วงออกเปรี้ยวนิดนึงครับแต่ว่ามันเป็นมะม่วงอมหวาน ผสมผสานกับน้ำกะทิแล้ว
เฮ้ย
ค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียวนะครับถือว่าสุดยอดครับ
ใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ถือว่าผ่านแล้วครับเมนูนี้
นี่เอา
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
กิน
บอกกันว่าคุณชิมแล้วเลยคุณจะรู้ว่า
เติมยองไว้อยู่เหมือนเดิมฉะนั้น ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
แล้วสวย
ด้วย แม่ช่วยอ่ะ
บอกเขา เดี๋ยวอยู่เลยล่ะ
โอ้โหนะฮะ หวานนะครับเมนูของหวาน
ใครบอกกับมึง ใจเย็นๆอย่าบอก
นะครับก็บัวลอย
โอ้
นะครับ
ว่ามาตามต้นไปแล้วปอพูดเออกี่บัวไปเนี่ย
พระพุทธพระธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ
อีกต้นหนึ่งนะครับผมขออีกต้นหนึ่งผมขอต้นหนึ่งว่า
ไปเชียร์ไง
ครับเดี๋ยวเรามาชิมบัวลอยนะครับ
ไข่ต้ม เหมือนไข่ แป้งมันนั่นถูกกับผมอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยสุกดี
หยาบเตอ
มันมาครับแป้งมันบ่ค่อยสุกปานใดเด้อครับ
Texture ของแป้งก็ยัง
มันกำลังกรุบกรุบ
ต้องเคี่ยวอีกนิดนึงนะครับต้องต้มนิดนึงนะครับ ส่วนความหวานก็ผมว่ามันยัง
อีจาน
เพิ่มความหวานนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ
ผมขอกินน้ำ
นะครับ
กูจะตามดู
อยากกินน้ำบ่ เอาที่ละ
หยุด
เอา
ครับ อีสีเขียวมากิน ผมกินเลยครับกินเอง อีพี่หล่อเห็ดผมมากิน
โอ้ยผู้สาวอยู่ของก็บ่กล้ากิน
ก็เขา กินแล้วก็ อันนี้เมนู
อันนี้แม่ง
เมนูอะไรนะกล้วยบวชชี
ขาวจ้วเหมือนของจริงเลยกล้วยบดชีด้วยเชื่อ
เมนูกล้วยบวชชีนะครับ
คล้ายๆเห็ดนี่
แป้งว่าความสุขวันไหน
กินคล้ายๆเห็ดนี่
โอ้มือไหม เอ๊ะ
เป็นว่ากินไข่กินเห็ดเป็นว่ากัน
ต้อนไหมวะน่ะเสียวซอยมากินไหมโอ้ ย
ไปทิ้งน้ำฟิวเจอร์ไปทิ้งฟิวเจอร์ไปไปทิ้งฟิวเจอร์ไป
ตาย
อาลีกาลีดา
ช้อนนะ
เอาน้ำนี่ครับ
อ๋อกินน้ำด้วยนะครับกินน้ำด้วย
แล้วครับ
โอ้
แม่น่าจะกินอยู่มาแล้วเลยโอ้โห
นะ
ไอ้หย่อย
ค่อนข้างที่จะ ไปตรวจผลเบาหวานน่าจะขึ้นนะครับ
กุ้มนี่เห็นยังกระแซบ
มันหวานไปนิดนึงนะครับยังหวานนึง
บ่ว่าบานของกล้วย
ของหวานของกล้วย เอาชิมอีกครั้งนะครับอร่อยนะครับอร่อยใช้ได้เอาไว้ทำให้คุณพ่อคุณแม่กินได้นะครับ ครับ โอเคครับ ใช้ได้อยู่ครับ
แซ่บป่ะแซ่บป่ะ แซ่บดู แซ่บก็ถูกไหม เอ้ยเหยียบบ่หอปาก และ
เอาวางไว้
เน็ตขอชิมน้ำนะ ชิมน้ำด้วย
เออมึงก็เอาวางไว้หั่นล่ะ
บะขี้เหรอ วันนะ
บรรยากาศกินคาเตา
ว่าผู้ใดชนะผู้ใดชนะ
กูว่าขอตอนนี้แม่งชนะ
นะฮะ กล้วยบวชชีนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ตรงครับเด็กๆได้เรียนรู้ ด้วยประสบการณ์ตรงนะครับ
กุ้มนี่อะไรกูมูกูบอก
คะแนนอยู่ในใจกูแล้ว
นะครับเด็ก
เฮ้ยใครเนี่ยที่สุดอ่ะ เออมาเลยจมบอกจมบอกจมบอก
แล้วก็ชิมฝีมือของกลุ่มตัวเอง นะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ
มาเฮ็ดแต่สีเขียว
ทำเสร็จแล้วก็มากินด้วยกันนะครับ
บ้านสีแดง
ซื้อโค้กมาด้วยเป๊ปซี่มาด้วยนะฮะ บรรยากาศการกินข้าวอบอุ่นกินข้าวที่โรงเรียนกับเพื่อนนะครับ
ต้องเป่าห้องนี้มันห่อนต้องเป่าให้ไหม
เกี้ยวก็เป็นสีเขียว
ใบเตย เออกินเลยมีใบเตย
โคตรเหนียวเลย แบ่งไป